ไปกลับพร้อมแต่ว่ามักเก้าศูนย์
อ๋อตัวที่มักที่สุดบ่ค่ะ
งวดนี้เก้าศูนย์แม่นจ้ะเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้านี่ล่ะ
ชอบที่สุด
ครับ
เก้าศูนย์ กับ หนึ่งเก้า นะคะ
หนึ่งเก้าก็ได้หลายอยู่สิบกว่าใบนี่ล่ะเจ็ดเก้าก็เอาคือเก้าบ่ถิ่มเก้าแปดก็หาเก้าแปดก็ทะเบียนรถเจ้าของมันหันบ่ได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ซื้อ
ย้ำเน้นตัวนี้ ค่ะ <laughs>
ง
อยู่บางหัน
งวดนี้ละแม่
อันรางวัลที่หนึ่งอัน
เน้นตัวใดก่อนครับคุณแม่
เก้าศูนย์มักเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เน้น เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับคุณอ่ะ
จ้ะ
ตัวเน้น เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชม
ชุดบักใหญ่เลยครับเอฟซี
สิบเจ็ดนี่ล่ะลูกสาวก็ยังมาเว้าความฝันให้ฟังอยู่ในเมื่อคืนนี้แม่หนูฝันเห็นนั่นเด็ก
ค่ะ
นุ่งโจงกระเบนเด็กก็มีแต่สิบเจ็ดเท่าแล้วก็เลยว่า
ครับ
สิบ
<laughs>
ค่ะ
เจ็ดสิบสี่เด้อไปซื้อเอาอย่างละใบสองใบก็เลยว่า
ค่ะ
อันนี้
จังซี่
ครับ
ลูกสาวฝัน
แม่นแล้ว
แต่คุณแม่นี่ฝันแม่น
เราฝันแม่นเด้
อืมฝันแม่นที่กัน
ลูกสาวฝันเห็น
เราซื้อตัวเดียวเราก็เคยถือ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้กินแล้ว
งวดนี้ก็คือตัวไหนกว่าครับ
ลูกสาวบอกเรา
ลูกสาวลูกสาวค่ะ
ครับเลขของลูกสาว
เราฝันว่าเราเห็นเด็กน้อยกุมารใส่โจงกระเบนชุดสีทองในแม่สั่น
ครับ
เด็กก็เป็นหนึ่ง
ก็เลยถามว่าเพิ่นบอกเลขไว้ล่ะไม่นะว่าสั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
เราบ่มักซื้อ
ครับ
ก็เลยบอกให้เราซื้อสิบเจ็ดเด้อคันคันเราซื้อคือเราซื้อตัวเดียวเด้เราก็
ค่ะ
ครับ
ถือของเราตอนนั้น
เอาเน้นๆเลย
คุณแม่คือตี
อือ
ครับ
สิบเจ็ดค่ะ
อันเอาเด็กน้อยก็สิสิบเจ็ดกับสิบสี่ถึงตัวเนาะ
โอ
ครับ <laughs> เด็กหน่อยเนี่ย
้
ค่ะ
เป็นหนึ่งซีนะครับนะ
อือเด็กน้อยมันยังน้อยอยู่นะอืม
ตามลัทธิคุณแม่นะคือถ้าเป็นเด็กน้อยนี่คือต้องตี
แม่นกับสิบเจ็ดนี่ได้ไว้อยู่ในสิบเจ็ดนี่
อ๋อ สิบเจ็ดกับสิบสี่
อ๋อลูกสาวฝันค่ะ
แม่นเราเราฝันแม่นพร้อมเด้
ค่ะ
ลูกสาวฝันสิบเจ็ดเด็กน้อยนี่สงสัยสิเป็นกุมารทองมั้งครับถ้าถ่าใส่จงกระเบน
แม่นเราว่าเราว่าจังสั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่านุ่งโจงกระเบนได้สีทองนะแม่
ค่ะ
ผมจุกเราว่า
ไม่ใช่สีแดงแต่เป็นสีทองเนาะ
เราบ่เคยบอกเราบ่เคยนี่เด้เราส่วน
โอ้ค่ะ
ครับ
โดนๆเราสิบอกเฮาเทื่อนึง
ค่ะโดนโดนจังฝัน
แม่นคันกับรถคันนี้คือกันคันมื้อใดเราฝันไป
ค่ะ
ฟันเกียร์
ซนนั่นซนนี่แม่นออกรายวัน
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
ตรงๆเลยล่ะ
ครับ
ห้าเก้าแปดห้าแปดเก้า
แสดงว่าคันไปสู้หันสู้หนีเพิ่นซื้อให้ฟ้าวซื้อเอา
ครับ
แม่น
อะค่ะ
แม่นเมื่อคืนเนี่ยก็ผิดตัวเดียวซ้ำตัวอันดาวเฮาน่ะ
ดาวโจร
แม่นซื้อห้าเก้าแปดมันออกห้าเก้าสอง
ครับ
ครับอันนี้ถามฟังครับ
แต่ว่าเฮากะ
เอฟซี
ค่ะ
เฮ็ดบุญนำ
ครับต้องทำบุญบ่แม่
แม่น
จังหนุนดวงเนาะแม่เนาะ
อันแม่นอันของอาจารย์นอตติก็ซื้อตั้งหลายโตเด้
ครับ
จ้ะ
อันสี่ห้าโตผู้เดียว
อัน
ครับ
ครับคุณแม่อันผมขอถามอีกจักหน่อยนะครับน้องสาวนี่ฝันเด็ก
ค่ะ
แล้วฝันแม่น
น้อยใส่โอ้ลูกสาว
ลูกสาวลูกสาว
อืม
ลูกสาวครับ เอฟ ซี ขอโทษขออภัยคันถ้าแปลเป็นเลขสามตัวนี่สิเป็นตัวไหนครับคุณแม่
โอ้ยมันแปลยากอยู่แล้วซื้อเอาสิบเจ็ดตัวเดียวโลด
โอ้สิบเจ็ดตัวเดียว
สิบเจ็ดกับสิบสี่เด็กหน่อย
เจ็ด
ครับ
เนาะ
ค่ะ
สิบเจ็ดกับสิบสี่
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่
อืม
หนึ่งเจ็ด
อืม
ครับ
หนึ่งสี่
อันนั้น
ส่วนส่วนมากคุณแม่บ่ค่อยเอาสามแม่นบ่ค่ะ
บ่อันเลขรัฐบาลนี่มันสิถูกยากไหมสามตัวมันสิบ่ซื้อคันคันเอาเอารถเจ้าของแล้วว่าหั่นน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ตรงๆเลยนั่นน่ะ
ครับ
อืม
สามตัว
ซื้อหุ้นทุก
ค่ะ
ตรงๆ
มื้อเด้นั่น
ครับ
ค่ะ
หุ้นรายวันฮานอยนี่มันมักออก
สองตัวเนี่ยที่ถือมาบ่อยๆนี่ส่วนมากสิเข้าตรงบ่ค่ะแล้วถือจักงวดติดค่ะ
แม่นตรงเลย
ถือจักงวดติดติดกัน
อ่า ห้วยตั้งแต่พู้นแหล้วเก้าหนึ่งพู้นแหม เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดไล่มาเลยบัดทีนี้
ไล่มาเลย
แล้วบัดทีนี้ก็มาเว้นอยู่สองงวด สองงวดบ่ถูกก็มาถูกงวดว่างหั้น เจ็ดเก้า
อืม
มัก มักเดะเจ็ดเก้า อันตอนไปหา
สิบ่แปดเก้างวดพุ่นบ่
ไปเห็นแม่นไปเห็นอั่นเจ๊ตังอยู่อั่นกับอาจารย์นอตตี้
ค่ะ พุ่นละเนาะค่ะเนาะ
นั่นก็ฝันนี่น่ะ
ค่ะ
ฝันแล้วก็เสี่ยงเซียมซีก็ได้เจ็ดกับเก้า
ครับ
สิมักไปทำบุญนั่น
ค่ะ
โลงศพแหม
อืม
ผ้าห่อศพอิหยัง
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของปีชงปีนี้ไปเฮ็ดแล้วห้าเที่ย อยากให้มันดกไอ้ครบเก้าเที่ยนะ
ปีนี้ปีเนี่ย
อืม
ถ้านับแล้วถือเลขจักเทื่อแล้วคุณคุณแม่
ถูกตั้งแต่พู้นแหล้วมา
หลายเทื่อ
ยาวมาเลย
มาเว้นอยู่สองงวด
เลยเด้เนาะ
อื้อ
ครับ
มาเว้นอยู่สองงวด
ถูกหลายงวดเลยยาวเลย
มันหั้นมีตั้งแต่อั้นแต่อั้นมันได้ครึ่ง
จักงวดละ
ครับ
หนึ่ง
เจถือประมาณ
หกงวดเจ็ดงวดแล้ว
หกเจ็ดงวดครับ
ถ้าบ่อั้น
แม่น
หกเจ็ดงวด
ก็คืออันนี้เรานี่ล่ะ
ครับ
เอางวดนี้วันที่
นี่อัน
ครับ
ค่ะ
สองครับเอฟซีลองเบิ่ง
รัฐบาลเรานี่ล่ะนี่
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
แม่น
ถ้าแม่นเขาขายให้ก็ถูกเต็มเพิ่นว่า
กันโชคดีกับรัฐบาล กับสลากกินแบ่ง
ครับ
ค่ะ
แม่นคันถูกรางวัลที่หนึ่งก็
รัฐบาลนะครับ
เลขลูกสาวฝัน
นี่เลยล่ะนี่
ครับ
นี่เป็นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่
แม่น
สี่ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของซื้อไว้แล้ว
แล้ว ของจะของของคุณแม่มาไล่นี่ก็
ครับ
เลาซื้อไว้แต่ก่อน
คือ เก้าศูนย์
มื้อเช้านี่ล่ะเลาบอก
กับหนึ่งสี่
เก้าศูนย์กับ
ค่ะ
กับ
หนึ่งเก้า
เออเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าขอโทษ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
ขออภัยครับลวงอีกแล้ว
เลขมากค่ะเลขมาก
เจ็ดศูนย์ก็มีอยู่ในหั้นเจ็ดศูนย์แม่น
เจ็ดศูนย์ก็มี
ค่ะ
สิบเจ็ด
ครับ
ตัวเก่าก็ยังมีเลย
แสดงว่ากันในหมดแล้วแม่เนาะ
ครับเอาลองเบิ่งครับเอฟ
แม่น
ซีเนาะ
ค่ะ
ย่านเสียเที่ยวแม่วะ
อืม
ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่
ค่ะ
ซื้อเราก็ต้องกลับไปนำ
มาไล่ของเฮาครับเอฟ ซี
แต่ละงวดนี่บ่ได้ซื้อน้อยใบเนาะบ่ต่ำกว่าร้อย
บ่ สองงวดแล้วซื้อหลายใบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยใบนี่ปิวมา
งวดก่อนนั่น
เบิ่งก่อนนะ
ใบหยัง
เก้าศูนย์ที่เก่าครับ
ฮะ
นี่
เร็วมากเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
ให้จะได้ก็อยู่ดีๆก็ปลิวออกไปบ่
มันปิวมาหาครับ
ปลิวไปหาเจ้าบ่
มัน ครับผมมันปิวมาสี่แปดห้าหกเก้าศูนย์
ค่ะ
เจ้าต้องไปหาจับไว้
สี่แปดห้าหกเก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วบาดนี้
สี่แปดห้าหกเก้าศูนย์ครับ
เอาเด้อพี่น้องไปหาจับไว้นะคะท่านผู้ชม
มาแล้วได้คุณแม่มาไล่นี่ ครับผม
แสดงว่าสิเป็นตัว
อันนี้
ผู้ใดเห็นก็หยิบไว้เนาะครับเนาะ
ตัวเด่นเพิ่นพร้อมนี่นี่
ตัวเด่นตัวเด่น
ค่ะ
เลขข้างหน้า
เพื่อโชคดีอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สาธุสิไปทำบุญ
สี่แปดห้า
ครับ
เก้าวัดพู้นล่ะ
ค่ะ
หกเก้าศูนย์ครับ
ครับ
เอฟ ซี เลขปิวมาแต่คุณแม่เป็นจะมาเก้าศูนย์เนาะ
ถ้าถูกตัวนี้จะไปทำบุญเก้าวัดสี่เก้าเก้าค่ะคุณ
ครับเนาะเป็นพื้น
แม่น
แม่ค่ะ
ใหญ่ร้อยกว่าใบครับ เอฟ ซี
ก็สาธุสาธุนะคะคุณแม่นะคะบูชา
ลองเบิ่งครับเป็นเลขกุมารทอง
แสดงว่าคุณแม่เพิ่น
แม่นเลา
เลข
บูชาแล้ว
เลาว่า
กุมารทอง
เพิ่นมีโชค
เลา
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
เลาบอกแม่
เลขคุณแม่
พี่น้อง
แม่หนูฝันว่า
มาไล่ของเฮาครับ
เพิ่
ซั้นว่า
เดี๋ยวเอฟซี
นก็เลยบูชาต่ออีกนะคะท่านผู้ชม
เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเดี๋ยวเบาแอมไปโทรสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
สบู่ร้อยเก้าเก้านะคะท่านผู้ชม เนาะ เพิ่นมีดวงมีโชคอีหลีอันนี้มีความเชื่อ
อันนี้ก็
ขอบคุณค่ะค่ะ
อันแป้งเด้อจ้ะเด้อ
ถือจนได้สร้างหอบ่คะ
ซอยกันไป
เอาเอาเอาเบอร์
คุณแม่
ค่ะ
เอาเบอร์อัน
อ่ะให้
แม่น
แม่แม่
โชคดีถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ
ตอน
เบอร์ขอเบอร์คุณแม่
ฮะ
ตอนนั้นสร้างห้องพัก
นะ
ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ปล่อยแล้วเด้
ใช่ป่ะครับ
ไปอั่น
เจ๊ตังมีอยู่เดี๋ยวส่งให้ก็ได้
บน
เออเออเออลอง
อยู่จำได้บ่ไปบนอันไปแก้บนก็ไปแก้แล้วเด้
ค่ะ
ปล่อยแล้วเด้นี่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ดูแลคือเก่า
อ๋อถูกอะ
อัน แม่นอันไปขออัน
อ๋อ
กับปู่ย่าน่ะ
แม่นกับอันฝันที่แรกแม่น
เราไปเว้าไว้
ครับ
ฝันว่าอัน อัน
เดี๋ยวค่ะคุณแม่
งูมันก็บ่แม่นงูดอกเนาะมันตัวใหญ่ค่ะพุ่นตัวส่ำกกขาจังซี่
ครับ
ให้คุณแม่
มันลอย
ครับ
สิว่างูก็บ่แม่นงูสิว่าพญานาคก็บ่แม่น
อันคุณแม่คุณแม่ฝัน
พญานาค
พญานาค
อ๋อค่ะ
แม่นตีเจ็ดเก้าอย่างเดียวเลยงวดนั้น
มันก้ำกึ่งบ่ค่ะ งวดออกเจ็ดเก้านั่นบ่
แม่นงวดอันอยู่อันอาจารย์
ค่ะ
อยู่ตีน่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันฝันว่าเพิ่นลอยไปทางหน้าคลองน้ำก็น้อยๆนึงเด้เพิ่นคือไปได้ซั่นเด้ก็เลยว่าเพิ่นก็
ค่ะ โตพัดคือใหญ่แท้จั่งซี้บ่
แม่นก็เลยอยากไปตอนนั้น
อืม
พอดีไปหาเว้าแล้วก็คนคิงลุกเนาะ
ค่ะ
ไปหา องค์ใดน้อไปหานี่เข้าไปเข้าไปในอยู่ในถ้ำพู้นเด้
ค่ะ
ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ในถ้ำโอ้ยองค์นี้เขียวมรกตพู้นเด้
ค่ะ
เพิ่นพาไปเพิ่น
เป็นจั่งใดงามบ่ค่ะ
งามก็เลยว่าโอ้ยองค์นี้น้อก็เลยไปขอเพิ่นก็เลยไปบนเพิ่นไว้ให้ ปล่อยห้องพัก
ไปขอเพิ่นว่าจั่งใดค่ะ
ห้องพักก็เรียบร้อยแล้วเด้ไปแก้บนเรียบร้อยแล้วเด้
อืมเฮาเฮาไปบนเกี่ยวกับเรื่องหอพัก
แม่น
บนไว้ก็ประสบความสำเร็จ
แม่น
ก็เลยไปแก้บน
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอยู่เด้ซุมอยู่หั้นไปแก้บนเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอั่น เชื่อผู้ใดสิว่าให้บ้าก็ช่าง
คุณ
ได้
แม่
แม่
โชคมาตลอดเนาะค่ะเนาะ
เสือ ครับ
อืม
คือคุณแม่ใช้ของแบบนี้ถ้าคนธรรมดานี่เขาเจ้าสิบ่
แม่น บ่เขาเจ้าสิบ่แม่นสิบกว่าตลับหนึ่ง
ซื้อใช้เดะ เจ๊ตังยังงงเลยพี่น้อง
อืม
นี่เห็น
ว่าเอ้า
ครับครับแม่นแม่นแม่น
บ่เปิดออกมาก็เก้าศูนย์เห็นบ่
คุณแม่ขอบคุณหลายๆเด้อไลฟ์สดมื้อแรกคุณแม่เหมาเจ๊ตังพี่น้องทั้งหมดหกชิ้นแหมท่านผู้ชม
อืม ครับแม่นแม่นครับอู้สาธุ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่
สาธุครับ
บ่เห็นเลาอั่น
เชื่อแม่นบ่
แม่นเชื่อ
เชื่อว่ามีโชคแม่นบ่คันใช้แล้ว
อืมอืม
อืม
ค่ะ
เทิงสิโตนเลาแหมอันผู้เพิ่นบ่อยากให้ก็บ่อยากให้คักพอกเนาะ
ค่ะ
อันคันแบ่งปันเราก็เป็นบุญเราหลายจั่งซี้เนาะก็บ่คิดเนาะ
ครับ
ค่ะแม่น
ตั้งใจจะทำบุญเนาะแม่เนาะ
เออก็มาเปิดเห็นคลิปโอ้ยเห็นโทรหากันโอ้ยตายตายเจ๊ตังบ่อยาก
มีความรู้สึกว่าเข้าไปในไอ้คอมเมนต์ก็คือว่าเพิ่นอ่านใจเราได้แหม
ครับ
อืม
ค่ะ
ว่าเรากำลังน้อยใจ
อืม
แม
อยู่แบบโอ้ข้อยก็น้อยเนาะ
่นสิโตน
ค่ะ
ครับ
เพื่อเราสิไปหาเลขได้แต่ละหม้องแหมบัดนี้คุณแม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเหมาเราห้าหกจั่งซี้พี่น้อง
อืม อืมแม่นแม่น เพราะอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็ใช้มาจั่งซี้นะสายนี่ใช้มา
ป๊าดว่าซั้น
อืมเชื่อว่าใส่แล้วมีโชคพร้อมบ่แม่
จั่งซี้นะ แม่น
ฮะ
นี่เด้
คุณแม่เพิ่นใส่แต่สบู่แบบนี้เด้อนี่
มันสิเป็นสายญาณของแต่ละคนเด้อค่ะบ่าวแอม
ครับ แม่นแม่นแม่น
คุณแม่มาไล่
แม่นครับ
เพราะว่าคันเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นสิบ่บ่ซื้อใช้เด้อข้อยคิด
นะครับ
แม่น
จั่งซั้นเดะ
แม่นครับแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ครับ
นะคะ
แม่นจ้ะ ห่าลางเที่ยก็ปู่เวสเรานั่นล่ะ
อืม
องค์เพิ่นอยู่ไสก็ไปจุดธูป
อืม
ขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เดะ
ครับ
งวดนั้นก็สิบสี่ตรงตรงเลยเจ้าของเพิ่นบ่มักเลขสิบสี่ว่ามันมายากมันก็ออกสิบสี่เดะ
อื ม ให้ ให้อยู่แต่บ่เอาบ่
บ่บ่เอา
แสดงว่าคุณแม่มาลัยนะคะ เป็นคนที่มีดวงมีเซนส์เกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภ
แม่น
แล้วก็วัดวัดเอเขาเรียกว่าความงาม
อืม
เอที่เพิ่นนั่นเป่าเสกเนาะปลุกเสกพี่น้องปลุกเสกมานี่
อืม อืม
มันสิเป็นของดีนะคะ
มันอยู่นำจิตใจเราดอก
ครับ
ความเชื่อพร้อม
แม่นความเชื่อความอันนี้
นะคะ สิไปไสมาไสระลึกถึงซะก่อนเนาะค่ะ
แม่น
ใส่ท่า
แม่นออกข้างนอก
นี่พี่น้อง
เราอยากได้หยัง
ค่ะ
มื้อนี้ปู่เอ้ยบ่มีอั่นค่ากับข้าว
ค่ะ
ขอปู่ถ้าได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเราก็ทำบุญแบ่งทำบุญ
เอาย้ำตัวเลขให้แหน่ค่ะ ตัวที่แบบว่างวดนี้ค่ะ
มัก มักเลข
มากที่สุด
มักเลขปู่ตาคือเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์กับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสองตัวนี้เห็นบ่ค่ะที่มากที่สุดในงวดนี้
อืม แม่นจ้ะ แม่นซื้อหลายที่สุดคือเก้าศูนย์
ซื้อหลายที่สุดคือเก้าศูนย์
บ่มีกลับหัวเลยถ้าสิไปกลับไว้อยู่ดอกจักหน่อยเที่ยมันตีลังกา
ครับ
อืม
แต่ส่วนมากเพิ่นก็ออกมาตรงตรงเลยเดะ
ครับ
ค่ะ
อืมที่เพิ่นให้มาบ่ครับ
แม่น
ครับ
เพิ่นบอกตรงตรงเพิ่นเพิ่นก็เว้ามีบางบางบางจักหน่อยแหน่ล่ะล่ะเนาะเรา
ค่ะ
ครับ
ก็คิดเอาคันมีโชคมีลาภนำเพิ่นก็มันก็ถูกแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
บ่ได้คิดหยังหลายดอกมัน
ค่ะ
มีตลอดเนาะ
อื
แต่ว่ามันหั้นโดนโดนสิบห้ามื้อพู้นมันจั่งได้แก้มือ
ม
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันบ่คือรายวัน
<laughs> ครับ
อันอันนี้ได้ซุมื้อบ่
อันราย